อืม นี่ครับ เดี๋ยวนะ คือกดกี่โมงกดแล้วกดแล้วกดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับ
ฮะ ดีครับดีครับอยู่ไหน
สวัสดีครับก็คือแบบเพลงข้างบ้านดังมากอะครับตอนเนี้ย
เนี่ยตอนนี้อยู่ไหนอยู่น่านเหรอ
ที่นั่น
อืม
โคตรมันจริง
สงกรานต์เหรอ
โคตรมัน
จริงเหรอ
มันไปมาเออแถวทางป่าเปื่อยอะป่าเปื่อยอะ
จริงเหรอเอาเอาเล่นป่ะเปื่อยนะ
ทางนั้นเลย โคตรมัน จริง
ไม่หมายถึงว่าเล่น
พี่แบบ
หมายถึงว่าเล่นเล่นกันที่ป่าเปื่อยนะ
อะไรนะ ไม่เล่นกันก่อนถึงมันจะมีคือมัน feel เหมือน เหมือนนี้เลยออนิกเลย แบบมีดีเจมีบูธมีอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งรู้ว่าเพราะแบบพี่ไม่เคยเล่นสงกรานต์ที่น่านมาหลายปีแล้ว
หรอ
เพิ่งเล่นเลยโอ้โหแบบเปิดโลกมาก
แพ้น้ำไหม
อะไรนะ
น้ำไหม
ไม่
ไม่ ไม่หรอ
เพิ่งตื่นเหรอ
ตื่นนานละตื่นตั้งแต่เที่ยงละ นี่ทำอะไรกันเนี่ย Good morning from Norway ครับ
เดี๋ยวผม
เคเนีย
Morning เหรอ
รัน เคเนียรันเคเนียรัน
Morning เหรอเย็นแล้วนะ
เคเนียรันน่าจะเช้าอยู่
อ๋อเจนเนี่ยอะไร
เนี่ยเคเนียรัน นี่ฮะทุกคนเที่ยวไหนฮะสงกรานต์ เที่ยวไหน กัน แต่ร้อนมากนะช่วงเนี้ยร้อนมากเลยอะ สง
ค่ะสวัสดีครับพี่แพรวา
ดีครับ
เนี่ยเดี๋ยวจะออกไปเล่นเนี่ยคือไปเล่นกับที่บ้านที่บ้านพาไปเดิน
เล่นตอนนี้เหรอ
เออโคตรร้อนเลย
เออ
แต่ต้องไปอ่ะไปกับที่บ้าน สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับทุกคน
ใช่วันนี้วันที่สิบสี่แล้ว สิบสี่ ทุกคนน่าจะงงอ่ะอยู่ดีๆเข้ามาก็ไลฟ์เลย
ได้ยินเสียงเพลงบ้างได้ยินเสียงเพลงมั้ย แบบย่อๆเลยอะเนาะ
เออได้ได้ได้ยินอยู่เมลอนป่ะเมลอน
โอ้โหมาทุกร่อนน่ะอันเนี้ย มาทุกร่อนเลยเนี่ย
ไม่อยากเห็นเมลอนอยากเห็นมีนลอน
โคตรร้อนอ่ะ
<laughs>
คือเมื่อวานไม่คือคือพี่ คือพี่ไม่รู้จะออกไปไหนแบบพี่ก็ทักหาเพื่อนว่าแบบเออแบบไม่อยากเปียกอะไรเงี้ยมีที่ไหนที่แบบไม่เปียกไหมแล้วรุ่นพี่พี่ก็บอกว่าวันสงกรานต์น่าจะไม่เปียกหน่อยหรออะไรเงี้ย
อืม
อ่างั้นเดี๋ยวมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวแบบหาที่ไม่เปียกให้ยืน พี่เข้าไปปุ๊บมีไอ้ป้าแบบว่าหน้าร้านอ่ะยืนฉีดน้ำใส่พี่อยู่อกเปียกเลยยังไม่ทันอะไรเลยเปียกเลย โดนปืนฉีดน้ำมา ก็ตลกอ่ะ แต่เมื่อวานสนุกมากเลย ไม่มานะไม่มานะสงกรานต์นี้
ได้
โคตรมัน
จิโน่ยังอยู่ปะ จิโน่สงกรานต์ขอนแก่นเป็นไงอ่ะจิโน่
เอออยากไปเล่นสงกรานต์ที่ขอนแก่นเหมือนกันนะ
จิโน่อะ สงกรานต์ใครไปเล่นน้ำก็ระวังระวังด้วยนะฮะ รถลาเยอะมาก
ใช่ครับ
นะ
<laughs> อยากเห็นมีลอนพักก่อน อยากเห็นโนลอนน่ะอยากเห็นโนลอนน่ะ
<laughs>
สบายดี เอ้ยแล้วที่กรุงเทพเขาเล่นที่ไหนกันบ้าง ไม่ไม่ได้เล่นที่กรุงเทพเลยตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เล่นที่ที่กรุงเทพอีกเลย
ก็ส่วนใหญ่คนก็ไปอะไรอะสีลม
อยู่ตรง
ข้าวสาร ไหนอะ สีลมข้าวสาร อนุสาวรีย์
อืม
นี่แหละร่อนทุกเม เพลงเพลงนี้มาคิดถึงจีโน่กันเลยอ่ะ
อืม เฮียแต่เปิดเพลงดังมากจริง
จริงเหรอไม่ได้ยินเลยอ่ะ
หรอ
ไม่ได้ยินเลย หรือมี yes
อยากไปบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดินเดี๋ยวพาไปเดิน
พาไปฮะพาไปเดินตรงสงกรานต์เหรอนะ
เดี๋ยวพาไป พาไปร่อนเดี๋ยวพาไปร่อนนิดนึงไม่รู้บ้านไหนเปิดเหมือนกันเดี๋ยวพาไป
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นนี่
อุ้ยไม่ไปไม่ไปเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียกเขาตั้งซุ้มหน้าบ้านเลย
ไหน นะ
เดี๋ยวเปียกไม่ไหวไม่เอาไม่เอา ดูละใครอ่ะ โอ้โหเปิดโคตรดัง เรื่องที่เดิม
อยากเห็นปิงร่อนไม่เอาผมไม่ร่อนผมไม่ร่อน
ใช่เปล่า
ผมไม่ร่อน ผมไม่ ผมไม่กล้าร่อนอ่ะ กลัว เป็นไรคุณ
ที่จะเป็นโคตรร้อนมาก
ร้อนร้อนทุกนี้ร้อนมากเลย
เออ
อยากเล่นน้ำอะ กลัวเปียก เอ็นดู
เออ อยากเล่นน้ำแต่กลัวเปียกอะงงปะ
<laughs> ใช่ไม่ได้ไลฟ์นานมากอ่ะประมาณกี่เดือนอ่ะไม่รู้อ่ะนานมาก
นี่ไม่ได้เล่นสงกรานต์เลยหลายปีแล้วเพิ่งมาเล่นเนี่ยแหละเมื่อวาน
คือมัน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 เล่นอ๋อเล่นอันนี้คือเล่นตอนกลางคืนกลางวันนะ
เล่นนอนคืน
กลาง คืน
โคตรมัน
เล่นเสร็จกี่
เที่ยงคืนแล้วก็ไป นั่งกับเพื่อนต่อถึงประมาณแบบ ตีสองอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะแบบร้านมันปิดแล้วมันนั่งได้อยู่อ่ะ
อ๋อ
ก็เลยแบบไปย้ายร้านไปอีกร้านหนึ่ง
นึกว่าหกโมงเช้า
โอ้โห การเล่นต่ออีกวันเลยเลยไหมล่ะเล่นต่อ อีกวันหนึ่งอะ เฮ้ย เมลอนมาเมลอนมา
ใคร
เพลงเพลง
อ๋อ
เพลงมาจริง
ใส่ เสื้อกันฝนเล่นคนใส่เสื้อกันฝนเล่นไม่มันอ่ะมันต้องเปียก
เออเปลี่ยน
ต้องเปียกเปียก
ตรงนี้ไปจะไปเล่นไหมวันนี้พี่ว่าจะออกไปเล่นอยู่
วันนี้ก็น่าจะออก แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปไหน
อ่า
ทุกคนเล่นน้ำที่ไหนกันนะอยากรู้อ่ะ
ใช่ เล่นน้ำที่ไหนกันนะครับ
พิมพ์พิมพ์พิมพ์มาหน่อยอยากรู้อ่ะ
เล่นที่ไหนถึงได้เจอมีนครับ เล่นตอนเด็กๆอ่ะเจอแน่นอน
<laughs> อ๋อนี่ เขาบอกเล่นสยาม ไอคอน
ไอคอนไอคอน ไอคอนมีเล่นปะ
อืมไอคอนเล่นตรงไหนอ่ะ พี่
เล่นในน้ำไง
เล่นในน้ำ น้ำอะไรเจ้าพระยา
อืมเล่นในน้ำ <laughs> ใช่ เปียกเปียกเลย
โอ้ย
นี่คุณโดมคุณโดมมาดู
นอนอยู่บ้านค่ะร้อนโอ้
ดีมากครับ
จบ
จะออกไปไหนเลยร้อนจริง
ห้องน้ำที่บ้านครับ โอ้โหเศร้า อ่ะ ห้องน้ำไอคอนมีถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยเหรอ ฮะ
วันไหลเหรอ
ยี่สิบเอ็ดเหรอ ปกติเต็มที่ก็สิบเจ็ดนะ ปะ แบบไม่มีปิงเสียงเป็นคิว
โอ้ทำงานค่ะไม่ได้เล่นเลยก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมสู้ๆนะ
ครับ
ขอให้มีวันหยุดนะครับ
เมลอนอีเมลอน เล่นหน้าบ้าน แต่ชอบนะแบบว่าเห็นแบบแถวบ้านเล่นกันอ่ะแบบตั้งตั้งถังอ่ะหน้าหน้า
เนี่ยออกไปหน้าบ้านพี่มีแบบแต่ละคนมาตั้งซุ้มหน้าบ้านกันเนี่ย แต่พี่เคยเล่นนะคนเดียวตรงเนี้ยหน้าบ้านพี่เลยโคตรมัน
แล้วก็ต้อง คนเดียว แล้วก็ต้องซื้อน้ำแข็งก็ต้องซื้อน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆอ่ะแล้วก็มาใส่เย็นๆอะโอ้โห
คนเดียวเลย โอ้ต้องเล่นน้ำเย็นด้วยเหรอ
น้ำเย็น ฟินอ่ะฟิน
เออเมื่อวานพี่ก็โดนฉีดน้ำเย็นแม่งแบบหนาวมากอ่ะ แบบใครฉ
คือี
ด
เออขอนขอนแก่นเขาเล่นกันที่ไหนอะผมอยากรู้อะ
ขอนแก่น ไม่รู้อะเซ็นทรัลเหรอ
ไหม จีโน่บอกอะไร หลัง หลังมอ
หลังมอคอ หลังมอไง มอ
ร้อนครับแต่ว่านี่มึงเปิดแอร์อยู่เนี่ยผมสะบัด
โอ้พี่นี่ออกมาคุยหน้าบ้านอ่ะร้อนอยู่
เย็นอยู่
อ๋อขอนแก่นมีถนนข้าวเหนียวกรุงเทพมีถนนข้าวสาร
ฮะ อ๋อข้าวเหนียวข้าวเหนียวอ่าใช่ใช่ใช่มีมีไป
ที่น่าน มีถนนข้าวแตน
ใช่หรอ
ใช่นั่นหน้าเทวราชคือถนนข้าวแตน อยู่น่านครับผมผมกลับบ้านครับสงกรานต์ปีนี้
อ้าวเหรอ ข้าวแต่น
ถนน
แต่ข้าวแต่นอร่อยนะ
ข้าวแตน อร่อยพี่ชอบที่มันแบบใส่น้ำตาลหน่อย
เออใช่ใช่ เป็นแบบเกาะเกาะกัน
อร่อย เอ้ยสุโขทัยมีถนนข้าวตอกเอ้ยผมรู้ว่าเนี่ย
ขอนแก่นแนะนำให้ ถนน ข้าวตอก
ข้าว
เอาข้าวเลยอีกอะ
ตอก
สวัสดีวันสงกรานต์ครับ
อยากไปเล่นขอนแก่นอยู่นะน่าสนุกนะ
อยาก เออมัน แต่เห็นเนี่ยพี่พี่จักรลงอ่ะ เห็นพี่จักรลง
อืม
story ป่ะ
พี่จักรเหรอ
พี่จักรพี่จักรการอะเออ
อ่า
อันนั้นอันนั้นดูม่วนมากอ่ะของพี่จักรอ่ะ
รอ
อืมพี่จักรการ
แต่เขาไม่ดื่มนะเขาเป็นคนที่ไม่ดื่ม
ใช่ใช่พี่จักร
ใช่พี่จักรไม่ดื่มแต่เต้นสุด
มวนหน้าสิบตลบ
อันนี้ร่อนของจริง
<laughs> เออ
เพชรบูรณ์ข้าวโพด
ฮะข้าวโพดเหรอประจวบข้าวหลาม
เดี๋ยวข้าวหลาม
อ๋ออ๋อชลบุรีมีข้าวหลามไหมข้าวหลามหนองมนปะ
ที่นครข้าวหมกไก่
ชลบุรี นครพนมข้าวปุ้นเนี่ยมาหมดแล้ว
ข้าวปุ่นข้าวปุ้นเหรอข้าวปุ้นเปล่า
เดี๋ยวนะพี่ พิจิตรมีข้าวตัง ครับ
ข้าวหมูนครปฐมข้าวหมูแดงอ่ะ อร่อยไหมครับ อันนี้มีจริงไหมเนี่ยเออ
หมูกรอบได้ไหม
หมูกรอบ ได้กรุงเทพข้าวตังแต่กรุงเทพเห็นแล้วคนเยอะมากเลยอะ
เยอะมาก จริงๆเคยอยู่
มีนปิงขอยืมเสื้อบาสไปเล่นน้ำหน่อยค่ะเอาไปเลยเอาไปเลย
ที่บาน อ่ะเอาไปเลย
ถอดให้เลยไหม
อยากได้
เพลินอยู่นะคือเราไม่ต้องเปิดเพลงก็ได้บ้านเราอะ ฟังบ้านข้าง
<laughs> ชวนอะไรคุยดีอ่ะ
ๆเออนั่นเลยดิ
เออ
ส่งขายส้มตำ
So hot today No so hot every day
จริง
ใบหวยใบหวยหวยจะออกแล้วใบหวยใบหวย อะไรดีอ่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
สิบสี่
อ๋อมันมาสิบหกป่ะ
สิบใช่มาสิบหก
สิบหกอ่ะ
อีกสองวัน
ใบหวยเหรอ มาละงวดนี้
ใบอีกก็ ไม่ถูกอีก
นั่นดิ มันต้องมีสักงวดน่ะนะ
เออ เออ เอาอะไรดีอ่ะ ไม่มีเลขเลย
พี่เอาเลขแปดเอากี่ตัวสามตัวหรือสองตัว
เออตัวสามตัว
เอาสามตัวอ่ะพี่เอาเลขแปดในนั้นมันต้องมีเลขแปด
เลข อ่า อ่าตอนนี้ปิงดู YouTube ค้างอยู่ มันมันสองแสนห้าหมื่นวิวลงเมื่อสามเดือนที่แล้วสองห้าสาม
สองห้าสาม
เออสองห้าสาม
แบบนี้เลยเหรอ สองห้าสามนะครับทุกคน
สองห้า สาม
สองห้าสาม สองห้าสามห้าสาม สอง กลับได้กลับตัวปะ
หก สองห้าสาม
มันกลับจะ
ปีนี้
อ่ะแปดยังไม่ออกเลยนะ
เหมือนแปดเลย อ๋อเหรอ
ดูเลย สองห้าสามใช่
เดี๋ยวนะ พี่ชามโทรไลน์มาแล้วจะรับยังไง งง
โอ้นอนเต็มอิ่มมากฮะ สองห้าสาม
มีนผู้ชายน้อยมีนผู้ชายน้อย
หา
ผู้ชายน้อย
มีนอยู่น่านครับตอนนี้ Love you
ถ้าถูกหวยอยากได้อะไรบ้างไหมคะ คือตอนนี้ทุกคนน่าจะอยากได้ลาบูบูมากปะคือซึ่งตอนนั้นอะตอนที่เราไปเกาหลีกันอะตอนที่
ลิซ่า
รู้ปะปิงปิงปิงอะ
พี่ลิซ่าเพิ่งถ่ายลง
ใช่ใช่คือปิงอะเพิ่งเมื่อกี้ปิงเล่นเล่นใน YouTube ใช่แล้ว
อ่าอ่า
ตอนนั้นปิงคิดว่ามัน mass แล้วเว้ย แต่ตอนนั้นอะมันเหมือนแบบเป็นจุดแบบเริ่มต้นอะแบบเหมือนจุดแบบเพิ่งมาอะแต่ตอนนี้คือโอ้โหคนหา
อ่าอ่า
หากันแฟนจีโน่ก็คือจีโน่อวดมากจีโน่มีครบทุกสี
ใช่ใช่ ขี้อวดอ่ะ
อืม เออ ปิงนอนเยอะเหรอแต่ตุ๋ยอ๋อนี่ฟิลเตอร์นะฮะ ฟิลเตอร์ ปิงอยู่บ้านครับตอนนี้ อยู่กรุงเทพครับอยู่บ้าน
หน้าร้อนมากครับ ร้อนสุด
นี้ กินต้มอึ่งซอยจุเผื่อแล้วนะพี่มีน
ฟิล
กทมรอ
เตอร์เหรอใส่ไงอ่ะ
คือ ตอนตอนนี้มันไม่น่าใส่ได้แล้วอะเพราะมันมันหลักมันนะ
ฟิลเตอร์ไง เออไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ได้มั้ย
ช่างมันเถอะ
อ๋อได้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 กดตรงเนี่ย <clears throat> มันมันมันจะมีไมค์ใช่ไหมมีจะมันจะมีรูปไมค์มีวิดีโอคอลแล้วก็มีลูกลูกศรเนี่ยแล้วก็มีอันนึงที่มันเป็นหน้า เห็นปะ
อ่าอ่าโอเค อืมไม่ค่อยได้ save filter ไปเลยอะ
เอ้ยนี่นี่นี่ เจ๊ บักคนซั่ว พี่ปิ่น
นี่ทักทายเพื่อนพี่ด้วย
เอ้ย
ทักทายเพื่อนพี่หน่อย
เรียกหนูเหรอ มาวะ อุ้ยน่ากลัวนี่น่ากลัว
ไม่รู้ว่ามีอะไรเล่นเล่นหมดแล้วนะ นี่แบบ โฟร์ เค
มีมีเขาถามมีอายุกี่ขวด
อ๋อก็ แล้วแต่แล้วแต่วัน ไม่ใส่ไม่ใส่ แล้วกินข้าวอย่างเนี่ย
กินละเมื่อกี้เพิ่งกิน หมูกรอบ กิน
พี่กินน้ำเงี้ยวย่าพี่ทำให้
น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยวเข้าไม่ถึงอะที่ที่ที่เราเราไปกินปะตอนตีสี่ปะ
ใช่
เออ มันไม่เข้าไม่ถึงอะเป็นแต่ที่มันมีมีโครงแบบเป็นเนื้อเนื้อแบบ
เออแต่พี่กินตั้งแต่เด็กไงก็เลยแบบอืมโอเคมันเหมือน feel แบบ
คือถ้าเป็นแบบ
กินอะไร
น้ำอะไรอะน้ำน้ำยาอะไรอย่างเงี้ยพอได้อยู่แต่น้ำเงี้ยวกลิ่นมัน
บอกไม่ถูกยกตัวอย่างไง น้ำเงี้ยวคล้ายๆแบบว่าน้ำซุปแบบ
จะแบบ
ซุปเกาหลี
เอา
ดูดีเปล่าวะแต่แม้แต่รสชาติมันคล้ายๆนะแบบซุปเผ็ดอะ บอกไม่ถูกอะ
นี่มีคนบอกว่าสงกรานต์ปีนี้ภาพตัดไหม
อ๋อไม่ครับ อยู่อยู่เป็นละ อยู่เป็นละ
อะไรที่พูดนะเจ้ารู้จักอะไรคำว่าภาพตัดบอก
เจ้าเสื้อว่าเอ้ยเจ้าอะไรวะ
เจ้าเชื่อเร
เจ้าเสื้อ
รื่องเชื่อเรื่องภาพตัดบอ
เจ้าเสื้อเรื่องภาพตัดบอก ตอนแรกก็ไม่เชื่อ มันมีจริงๆด้วยว่ะ
แต่ <laughs>
ด้วย
What is your favorite food ถ้าตอนสงกรานต์ก็ต้องแบบนี่ปะข้าวไข่เจียวไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไม่รู้ว่ามีอะไรกินก็กิน ไปตอนกี่โมง สี่โมงครึ่งโอเค เนี่ยเดี๋ยวพี่สี่โมงครึ่งเดี๋ยวพี่ออกไป กับที่บ้านแหละ
ไปเล่น ไปเล่นที่ไหน
เล่นตรงแถวนี้แหละ แถวตลาด มันจะมี มีแบบว่าเป็นซุ้มเป็นถนนเลยถนนข้าวแต่นนะ
อืมแบบเยอะๆเลยใช่ไหมคนเล่นกัน
อืมแต่
อ้าว พี่มีนหลุดอ่ะ แอล อุ้ย เอามาแล้วเมื่อกี้หลุดเมื่อกี้หลุด
มาเออเมื่อกี้หลุด
โอเค นั่นสัก สี่โมง สิบห้า ให้มีนไปเตรียมตัวเล่นน้ำนะ
นะ แต่แดดยังแบบแรงๆเลย
เออ สี่โมง
อยากเห็นพี่มีนนั่งหลังกระบะเคยนะตอนเด็กอ่ะ
อืม สนุก
เคย แต่ก็แบบแต่ถ้าเดี๋ยวนี้นะ ไม่กล้ากลัวเพราะแบบสูงเกินกระบะอะไรไง
อืม
เออแต่จำได้เลยว่าพี่เคยเล่นหน้าบ้านใช่ไหมแล้ว
อย่าบอกนะ หลุดอีกแล้วเหรอ อย่า บอก อุ้ย อ้าว เอ้า
ฮัลโหล
เออมา
เป็นไรอ่ะ งง อ่ะ เออคือจะบอกว่าตอนนี้ตอนเด็กพี่เล่น น้ำหน้าบ้านแล้วคราวนี้มันมีรถผ่านเว้ยพี่อ่ะถือขันอยู่ แต่พี่สาดอ่ะแม่งขันหลุดมือเว้ย
เอาขันไปด้วยนะ
ดีนะไม่โดนเขาอ่ะแบบแบบตกใจมากเลยตอนนั้นอ่ะ
เข้าใจ
พูดจริง
มัน มันเหวี่ยงแรง
มันหายไปเลย
เกินเหวี่ยงแรงเกิน
เออไม่ให้มันลื่นด้วย ตอนแรกตกใจเลยนึกว่าจะโดนเขาแล้ว
และ
เกือบเป็นโทษแล้วหน้าบ้าน
แล้วสรุปคือ ขันขันไปไหนขันลงพื้น
ขันลงพื้น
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 โอเค เดี๋ยว ให้พี่มีนไปเตรียมตัวเล่นน้ำแล้วก็ได้นะครับ
ได้ครับสุขสันต์วันปีใหม่นะน้อง
สุขสันต์วันปีใหม่
คนด้วยครับ
สุขสันต์วันปีใหม่ไทยครับ
ปีใหม่ไทย
ดูแลตัวเองด้วยนะ
แนะนำดูแลตัวเองด้วยนะทุกคน
ครับ ดูแลตัวเองด้วยครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เล่นน้ำให้สนุกครับปลอดภัยปลอดภัยนะ บ๊ายบาย อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
บุย
โอเค
บุยบุย
บ๊ายบายสวัสดีครับ